อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ พบกับคุณครูอามีรอห์นะคะ ในเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องการเมืองการปกครองของไทยนะ วันนี้นะเรามาเรียนเรื่องบทบาทหน้าที่ ของพลเมืองในกระบวนการเลือกตั้งกันนะคะ ซึ่งจะต่อจาก บทที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นะคะ บทบาทหน้าของพลเมืองในกระบวนการเลือกตั้งนะคะ การเลือกตั้งเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งของประชาชนในประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้อำนาจอธิปไตยเลือกตัวแทนของตนเข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเข้าไปทำหน้าที่บริหารประเทศ หรือเลือกสมาชิกวุฒิสภาเพื่อทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนะคะครั้งที่แล้วคุณครูได้บอกไปแล้วนะคะว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ตัวย่อนะคะของมันก็คือสสนะคะ แล้วก็สมาชิกวุฒิสภาก็คือตัวย่อของมันคือสวนะคะ ที่เราได้ยินนะคะในในข่าวต่างๆนะคะ อันนี้เป็นตัวย่อนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราดูในทีวีนะคะ เขาจะใช้คำคำว่าสมาชิกวุฒิสภาผู้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือว่าสมาชิกวุฒิสภานะคะ เขาจะใช้ตัวย่อเป็นสวสสอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้านักเรียนได้ยินนักเรียนจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันหมายถึงแบบนี้นะคะ การตั้งเรื่องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภา เป็นการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตย โดยมีขั้นตอนสำคัญดังนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วิธีนะคะ การออกเสียงหรือว่าการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ มีขั้นตอนไหนไปดูกันเลยค่ะ นะคะ สามจุดหนึ่ง นะคะ ก่อนการเลือกตั้งนะคะทำเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ หนึ่ง ให้ความสนใจและติดตามข่าวการเลือกตั้งนะคะ สอง ศึกษาประวัติของผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งและพรรคการเมืองต่างๆอ่ะอันนี้นะคะเราจะ ศึกษาได้จากไหนนะคะ ก็จะมีนะคะอ่ามีข่าวหรือว่านักเรียน จะมีการหาเสียงนะคะ หาเสียงนักเรียนเห็นไหมคะมีป้ายนะคะ ป้ายที่อยู่ตามข้างทางนะคะ จะมีป้ายไวนิลต่างๆ หรือว่าจะมีรถนะคะเขาเรียกเหมือนคล้ายรถแห่ค่ะ แห่แล้วก็ประกาศออกไปว่าคนนี้ชื่ออะไรนะคะ แล้วก็มีนโยบายอย่างไรนโยบายสั้นๆนะคะ หรือว่าจะมีเพลงประจำพรรคการเมืองต่างๆนะคะ เปิดนะคะ ไปตามหมู่บ้านต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้คนนะคะ หรือว่าประชาชนนะคะ ได้ฟังประวัติคร่าวๆหรือว่านโยบายคร่าวๆนั่นเองนะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ กระตุ้นให้สมาชิกในครอบครัวและเพื่อนบ้านเห็นความสำคัญของการเลือกตั้งนะคะ เพราะว่านะคะความสำคัญของการเลือกตั้งเพราะอะไร เพราะว่าคนที่นะคะจะเข้าไปเป็นตัวแทนเป็นสสหรือว่าเป็นสวนะคะ ก็คือเข้าไปเป็นตัวแทนของเรานะคะ ในการที่ทำไมคะบริหารนะคะหรือว่า นำงบประมาณต่างๆนะคะ มาช่วยพัฒนาชุมชนหรือว่าพัฒนาบ้านเมืองของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปตรวจสอบการมีสิทธิ์เลือกตั้งของตนและสมาชิกในครอบครัวก่อนการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง ถ้าพบว่ามีความผิดพลาดให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ หลังจากที่ทำไมคะมีการ มีการทำไมคะประกาศมีการเลือกตั้งหรือว่าเราได้ศึกษาแล้วนะคะ จะมีวันที่ที่เขากำหนดว่าให้เรานะคะไปตรวจสอบไปตรวจสอบสิทธิ์ในการเลือกตั้งมันจะมีทะเบียนขึ้นนะคะว่า เรามีชื่อนะคะอยู่ในผู้ที่มี ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งหรือเปล่านะคะ ให้ไปตรวจสอบว่ามีชื่อเราหรือเปล่าหรือว่าชื่อเราผิดตรงไหนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ ก็เรานะคะมีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์ในเขตการเลือกตั้งไหนนะคะ เราก็จะต้องต้องไปตรวจสอบรายชื่อก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่ามีข้อผิดพลาดบ้านเลขที่ผิดชื่อผิดนามสกุลผิดอย่างนี้ก็คือให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่นั่นเองนะคะ ต่อไปสอดส่องดูแลเกี่ยวกับการกระทำความผิดต่างๆที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งนะคะ อย่างเช่นเรานะคะเห็น การคอร์รัปชันหรือว่าการ ไม่โปร่งใสหรือว่าการโกงนะคะของผู้ที่ลงสมัครเลือกตั้งนะคะ ให้เรานะคะช่วยนะคะตรวจสอบหรือว่าช่วยสอดส่องนะถ้าเราเห็นก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ สามจุดสอง ระหว่างการเลือกตั้งนะคะ ในระหว่างการเลือกตั้ง อ่ะ หนึ่ง ติดตามรับฟังการหาเสียงของพรรคการเมืองหรือบุคคลที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง สอง สอดส่องดูแลเพื่อไม่ให้มีการทำความผิดในการเลือกตั้ง นะคะ สาม รณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากๆนะคะ อันนี้นักเรียนจะเห็นได้นะคะว่าจะมีการรณรงค์นะคะ ทั้งในโรงเรียนนะคะ ตามทีวีข่าวสารต่างๆนะคะ ก็จะรณรงค์เพื่อให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพราะว่าสิทธิ์หนึ่งเสียงของเราก็สำคัญนะคะ เป็นการลงเสียงเพื่อเลือกตัวแทนนะคะ คนที่เป็นคนดีนะคะ ไปบริหารประเทศ เพราะว่าเท่ากับว่าเขานะคะเป็นตัวแทนของเรานะคะ ในการที่จะไปทำให้ทำไมคะ บ้านเมืองหรือว่าชุมชนของเรานะคะ พัฒนานะคะ ต่อไปไปใช้ข้อสี่นะคะ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามวันเวลาที่กำหนดนะ จะไปก่อนหรือว่าไปหลังไม่ได้ หลังจากที่เขากำหนดไว้นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า สังเกตการการลงคะแนนและนับคะแนนนะคะ อันนี้นะคะ เรานะคะเป็นหน้าที่ของเขาเรียกว่าคณะกรรมการนะคะการเลือกตั้งในจุดต่างๆนะคะแต่ว่า ประชาชนเรียกว่าประชาชนก็สามารถที่จะไปสังเกตการลงคะแนนหรือว่าไปสังเกตไปเฝ้าไปดูการนับคะแนนนะคะว่า ตอนนี้ก็มันจะมีการนับคะแนนค่ะให้ให้ดู ตามอะไรคะเวลาที่จะมีเขาเรียกว่าผลผลของการลงคะแนนขึ้นตามข่าวนะคะจะมีนักข่าวไปติดตามนะคะ ต่อไปข้อหกติดตามการประกาศผลนับคะแนนนะคะอันนี้นะคะเขาก็จะประกาศผลนับคะแนนนะคะทางอะไรคะทางทีวีก็ดีหรือว่าจะเป็นการไลฟ์สดอะไรอย่างนี้นะคะก็คือให้เราติดตามผลการนับคะแนนนะคะเพื่อเราจะได้รู้ว่า คนที่เราเลือกนะคะหรือว่าพรรคการเมืองที่เราเลือกนะ จะได้หรือเปล่านะคะจะได้ไปเป็นตัวแทนของเราหรือเปล่า ต่อไปนะคะหลังการเลือกตั้ง ติดตามผลการทำงานของพรรคการเมืองหรือบุคคลที่ได้รับเลือกตั้งว่าปฏิบัติตามหน้าที่หรือนโยบายที่ให้ไว้หรือไม่นะคะอันนี้นะคะเมื่อนะคะ สมมติว่าพรรคการเมืองที่เราเลือกไปนะคะได้ไปเป็นตัวแทนนะคะได้ไปเป็นตัวแทนไปทำไปทำหน้าที่นะคะเพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนนะคะก็ให้เรานะคะ สังเกตว่าเขานะคะได้ปฏิบัติตามหน้าที่หรือว่าสิ่งที่เขาได้สัญญาไว้กับเราหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาได้ปฏิบัติดีนะคะทำหน้าที่เหมือนที่เขาได้บอกนะคะบอกไว้นโยบายต่างๆที่เขาได้บอกไว้เรานะคะแสดงว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนดีปฏิบัติตามสัญญานะคะครั้งหน้าถ้าลงอีกก็เราก็สามารถที่จะ ประกอบการตัดสินใจในครั้งต่อไปที่จะเลือกเขาแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสมมติว่าเขานะคะเข้าไปแล้วไปเป็นตัวแทนของเราแล้วนะคะไม่ทำตามนโยบายของตัวเองหรือว่าตามหน้าที่ของตัวเองที่สัญญากับประชาชนไว้นะคะเราก็ครั้งต่อไปเราก็จะพิจารณาได้แล้วว่าเราควรเลือกเขาให้เขาไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ ไปนะคะข้อที่สอง เข้าลงชื่อถอดถอนผู้ที่ทุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะคะก็คือนะคะสมมติว่ามีการนะคะมีการคนที่เราเลือกไปนะคะไปมีการทุจริตหรือว่า คอร์รัปชันหรือว่าไม่ปฏิบัติตามหน้าที่นะคะ ตามกฎหมายนะคะหรือว่ารัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะคะเราก็จะมีการ สามารถที่จะไปลงชื่อเพื่อถอดถอนนะคะเพื่อถอดถอนเพื่อที่จะไม่ให้คนเนี้ยมาเป็นตัวแทนเราแล้วนะคะแล้วก็สามารถจะไปชื่อได้นะคะแต่ว่าจะต้องเป็นไปตามกระบวนการตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะหนึ่งมีสัญชาติไทยหรือได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะคะนักเรียนดูนะคะว่าตอนนี้คุณสมบัติของนักเรียนข้อที่หนึ่งตรงไหมตรงนะคะ เพราะว่าเรานะคะได้สัญชาติไทยเป็นคนไทยใช่ไหมเกิดที่ไทยนะคะ ก็ได้รับสัญชาติไทย ตอนนี้นักเรียนประมาณสิบขวบนะคะ แสดงว่านักเรียนก็ไม่น้อยกว่า ห้า ปีแล้วนะคะ นักเรียนมากกว่า ห้า ปี แสดงว่านักเรียนคือสัญชาติไทยนะคะ อันนี้เข้าคุณสมบัติของนักเรียนเลยนะ ต่อไปข้อที่สองเป็นผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง แสดงว่านักเรียนไปได้หรือยังคะ ยังไม่ได้ เพราะว่านักเรียนอายุประมาณ สิบ ปีนะคะ แต่ว่าถ้าเราอายุนะคะอ่ะสิบแปด ปีขึ้นไปแล้วนะก็สามารถที่จะทำไมคะอ่ะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ ต่อไปข้อที่สามมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งนั้นเป็นเวลาไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันนะคะ อย่างเช่นนะคะคุณครูอยู่อ่ะสมมติคุณครูนะคะ บ้านอยู่เขตมีนบุรีนะคะ บ้านเขตอยู่มีนบุรี ในทะเบียนบ้านครูอยู่เขตมีนบุรี แต่ว่าตอนคุณครูมาสอนหนังสือที่หนองจอกใช่ไหมคะมาสอนอยู่ที่หนองจอก คุณครูนะคะ อยากจะเลือกตั้งในเขตหนองจอกนะคะ คุณครูจะต้องย้ายนะคะ ย้ายทะเบียนบ้านหรือว่าเปลี่ยนทะเบียนบ้านให้มาอยู่ในเขตหนองจอกนะคะ ต้องย้ายก่อน เก้าสิบ วันนะคะ ที่จะทำการเลือกตั้ง แต่ถ้าอยู่ๆพรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งแล้วหรือว่าในเดือนหน้านะคะ อีก สามสิบ วันเนี่ยจะมีการเลือกตั้งแล้วคุณครูอยากจะมาเลือกที่เขตหนองจอกนะคะ ย้ายมาเลยย้ายสำเนาทะเบียนบ้านมา คุณครูมีสิทธิ์เลือกตั้งไหมคะไม่มีแล้วนะคะว่าคุณครูจะต้องย้ายนะคะ ไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน หรือว่าประมาณ สาม เดือนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งมีอะไรบ้าง หนึ่ง เป็นภิกษุสามเณรสามเณรนะคะ หรือนะคะบวชอ่าแสดงว่าพระนะคะ เณรนะคะ หรือว่าคนที่บวชนะคะ ก็ไม่ให้เลือกตั้งนะคะ ต่อไปข้อที่สองอยู่ในระหว่างเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง สิทธิเลือกตั้งนะคะอันนี้อาจจะเป็นคนที่ทำไมคะทำความผิดนะคะ หรือว่าทำผิดกฎหมายคอร์รัปชันต่างๆนะคะก็จะไม่ได้รับการให้มีเลือกตั้งนะคะ ข้อที่สามต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาลก็คือติดอยู่ในคุกนะคะ ต่อไปนะคะห้าวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนนะคะ ก็คือคนที่สติไม่ค่อยดีนะคะ หรือเราเรียกว่าคนบ้านะคะ ที่แบบว่าไม่มีขาดสติสัมปชัญญะอะไรประมาณนี้ไม่สามารถที่จะแยกแยะหรือว่าไม่สามารถที่จะพูดหรือสื่อสารกับใครให้เข้าใจได้นะคะ นะคะ วันนี้นะคะ เรื่องของการเลือกตั้งนะคะ มีแค่นี้เองนะคะ มีทั้งคุณสมบัติหรือว่าวิธีการก่อนการเลือกตั้งระหว่างการเลือกตั้งแล้วก็หลังการเลือกตั้งนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้นะคะ คุณครูนะคะ ฝากการบ้านนะคะ ให้เรียน ไปลองทำดูนะ การบ้าน ไม่มากไม่เยอะนะคะ นิดเดียวเองสามข้อนะคะหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ ข้อที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกข้อที่สามหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดข้อที่ห้านะคะ ข้อไหนเปิดข้อไหนหน้าไหนที่นักเรียน ทำไม่ได้หรือว่าไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนฝากข้อความไว้ที่คุณครูลิยานะคะ หรือว่าคุณครูประจำชั้นของนักเรียนไว้ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบ ให้นักเรียนนะคะ แล้วก็ในวิดีโอนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ หรือว่าเสียงอาจขัดข้องติดขัดนะคะคุณครูก็ต้องขอมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะนักเรียนในบทเรียนต่อไปนะคะอินชาอัลลอฮ์วันนี้พอแค่นี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ